สวัสดีครับพบกับเกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้ก็อยู่กับผมกับที่ ไอ ดี สี่ นะครับอ่ะหลังจากคลิปที่แล้วผมเปิด ไอ ดี สอง ไปนะครับรอบที่สองเนาะก็คือตอนที่มันเพิ่มโอกาสได้รับสอง Ranger ตัวโหดเนาะผมเปิดอ่ารูเดียสไม่ได้เลยนะครับสำหรับ ไอ ดี สอง นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเปิดหากันต่อที่ ไอ ดี สี่ เนาะโอเคก็บอกไปแล้วจะหาอ่าทั้งสองตัวเลยก็คือเอลิสแล้วก็รูเดียสนะครับส่วน ไอ ดี สอง เนี่ยผมเปิดได้อ่าเอลิสแล้วเนาะก็ทำการทดสอบ skill ไปบ้างแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่ไม่ได้ไปดูก็สามารถกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดหากันต่อเลยดีกว่านะ ไอ ดี นี้ก็คือเอาตัวไหนก็ได้นะครับอ่าถ้าเปิดได้ก็จะอ่าขอเป็นรูเดียสก็ได้นะครับแล้วก็เอลิสก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้นะอืมแต่ว่า ไอ ดี เนี้ยแบบมันมีแต่เน้นเปิดเกียร์ <laughs> ไอ ดี นี้แบบเน้นเปิดเกียร์อย่างเดียวเลยแต่ว่าก็เปิดได้นะเออใครที่สังเกตใครที่ดูคลิปผมอ่ะเห็นว่า ไอ ดี สี่ เนี่ยเปิดได้นะครับอ่าเกียร์ก่อนของเกียร์ของเดือนที่แล้วก็เปิดได้เนาะผมเปิดได้ปืนฉีดน้ำนะครับโอเคบาร์บีคิวเปิดไม่ได้เลยอันนี้ก็มีตั๋วกาชาเหลือสามเหลือหนึ่งร้อยสามสิบแปดเนาะโอเครูบี้ผมขอเก็บไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมาถล่มเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะเอ่อเพิ่มโอกาสจับคู่ตัวของรูเดียสแล้วก็เอลิสอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะมาเปิดรูบี้ตอนนั้นละกันสำหรับ ไอ ดี สี่ นะส่วนเกียร์ก็น่าจะเออขอไม่เปิดละกันสำหรับ ไอ ดี สี่ เออแต่ว่า ไอ ดี อื่นก็จะเปิดอยู่เนาะเกียร์นะครับเดี๋ยวรอเก็บรูบี้ก่อนสำหรับ ไอ ดี สอง แล้วก็ ไอ ดี หลักอ่าก็เปิดมาเรื่อยๆมันยังไม่ได้อะไรเลยฮัลโหลมีต้องร้อยกว่าตัวมันต้องมาสักตัวเร็วๆรูเดียสแจกใบเหลียงมาเลยอ่ะเร็วสุ่มไปเรื่อยๆนะครับยังไงขายมาเป็นรูเดียสเอลิสก็ได้โอ้โหนักโต้คลื่นบราวน์นะครับเร็วๆหน่อยมีตัวต้องเยอะต้องแยะออกมาสักตัวให้ให้หน่อยดี ไอ ดี สองก็ยังได้นะอ่าคลิปนี้ผมขออนุญาตมาเปิด ไอ ดี สี่ ก่อนเนาะส่วน ไอ ดี สาม เดี๋ยวเอาไว้ดูคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเปิดเพิ่มโอกาสให้ดูอยู่นะครับอ่าส่วนเกียร์ครับผมก็น่าจะได้เปิดเหมือนกันเนาะ ตัวของ ไอ ดี สาม นะครับ เปิดมา โอ้ ไม่ได้ โธ่ ต้องร้อยกดตั๋วนะ มาหน่อย มาน้อย มาหน่อย เร็วๆ รูเดียส โอ้ พิโก้ มันจะเกลือไปไหนเนี่ย มันจะเกลือขนาดนี้เลยเหรอ เอลิส เอลิส ออกมา เร็วๆ โอ้โหย ไม่อยากจะพูดว่ามันอะไรจะเกลือขนาดนี้ เอาโอเค มา ยังไงเอ่ย กระพริบตามาแล้ว คายออกมาแล้วกลายเป็น รูเดียส โอ้ไม่ได้อีกแล้ว ให้ตายสิ โอ้ย มันจะเกลือเลยเหรอเนี่ย รูบี้ยิ่งอยากเก็บไว้อยู่นะ อืม ยังไง เปิดหน่อย จะได้ไหมเนี่ย เร็วๆ คายออกมา โอ้ย มันเกลือว่ะ ไม่ได้แน่ๆเลย ดูทรงแล้ว ตั๋วกาชาต้องเยอะนะ มันไม่ได้เลยเหรอ เลยเหรอ อืม มันเปิดไม่ได้ อ้าย <laughs> พักก่อน พักก่อน โอ้ย เปลี่ยนทิศดิ เผื่อมันจะได้ดีขึ้นบ้างอ่ะ <laughs> มามา ลองดู คราวนี้แหละความรู้สึกมันต้องได้ รูเดียส หรือเอลิสก็ได้อ่ะ เร็วน้อย อือหือ บ่าวชุดฟ้า คือไอดีนี้เนี่ยมันมีกอบลินแล้วก็นักบวชหญิงนะครับ เอ่อ มันก็โหดแหละ แต่ว่ามันใช้แร่เยอะ เออ ผมก็เลยแบบ <laughs> อยากจะได้ เอ่อ คอลโบรอบอื่นมาก่อน เพื่อมาแบกทีมนะครับ แต่ว่าดูทรงแล้วมันน่าจะไม่ได้นะ ก็น่าจะได้ทนทนใช้กอบลินแล้วก็นักบวชหญิงไปก่อนแล้วกัน ส่วนเกียร์เดี๋ยวค่อยหา ทยอยหา เอาพวกรองเท้า แล้วกันเนาะ สำหรับ ไอ ดี สี่ นะ ให้ตายสิ มันจะยุ่งยากไปไหนเนี่ย โอ้แดเนียล ขอหน่อยสิ มาแบกทีมหน่อย รูเดียสก็ได้ เอลิสก็ดี ใครออกมา แล้วกลายเป็นรูเดียส โอ้ย โรมิทูนไม่เอา โอ้ย เสียงจะหลงแล้วอ่ะ ให้ตายสิ โอ้ย หมดคำจะเว้า เปิดมา เอามึงก๊อปปี้วางอีกแล้ว โอ้ยตายสิ โอ้ย มึงจะเป็นแดเนียลอีกไหม <laughs> แดเนียล <laughs> มูลอัศวินชั้นต้น โอ้ยโอเค อืม ถ้ามึงมาอีกเนี่ย กูจะ กระชากกระจกจิตกระชากใจไม่ใช่แล้ว คนละเรื่อง คนละเรื่อง มา เดี๋ยวเรามาเปิด กันต่อ แล้วก็ทำใจไปเรื่อยๆ อืม แชทมันก็เด้งจัง นี่มา โอ้ย มันไม่นี่ มันมันมาให้มามาไหมมึง มันไม่มาให้เลย <laughs> โอ้ย ลิ้นพันแล้ว อย่าให้หมด อยากให้หมด จัดไป อยากให้หมดใช่ไหมตัวกาชา เดี๋ยวเปิดให้หมดเลย มา มันต้องมาสิ เอ้ย นักมายากลไม่เอา เปิดมา เอ้ย <laughs> มันจะหมดแล้ว เปิดอีกรอบนึง มารอบนี้ ขยก เอ้ย ยกเลิกมา ทำเพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ก็เปิดไม่ได้อยู่ดี แล้วโอเค มาแล้ว คลายออกมา ตึ๊บ แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ อ่า กูว่าแล้ว เอ้ย ไม่ได้ก็แย่อยู่นะ ก็น่าจะต้องได้ทนทนใช้ไป ตัวของ Goblin Slayer แล้วก็นักบวชหญิงเนาะ ถามว่ามันไม่โหดมันก็โหดอยู่แหละ <laughs> มันโหดอยู่ แต่ว่ามันใช้แร่เยอะ มันเป็น ไอ ดี ใหม่อะ มันเกียร์มันไม่ค่อยมีเนาะ ก็เลยแบบ เออ เน้นเปิดเกียร์ <laughs> ไอ ดี นี้เป็นแบบเน้นเปิดเกียร์มากเลย เดี๋ยวจะเปิดเกียร์อีกอยู่เนาะ โอเค คลิปนี้เปิดไม่ได้นะก็ เอาไว้เจอกันที่ ไอ ดี สาม ตอนกลางคืนแล้วกันนะครับ บาย